4 ราศีนะคะ ฟ้าเปิดเส้นทางเศรษฐีค่ะ จะมีราศีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกัน และคำทำนายนะคะ เป็นของแม่หมอดวงดีนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลย ราศีกันย์ราศีเมษราศีพิจิก และราศีธนูนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ดวงชะตาของคุณเนี่ยกำลังผลักให้คุณไปในสู่ทิศทางที่ดีขึ้นที่สุดในรอบปีเลยนะคะสำหรับชาว4ราศีที่กล่าวมาบอกเลยว่าเรียกว่าเป็นช่วงฟ้าเปิดเลยก็ว่าได้ค่ะ ทุกอย่างในชีวิตนะคะกำลังรวมพลังกันอย่างลึกลับแต่ก็แม่นยำเหมือนว่าโชคชะตานะคะกำลังออกแบบให้เส้นทางของคุณเนี่ยเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะคะ เหลือแค่เพียงคุณเนี่ยจะก้าวไปอย่างมั่นใจ แล้วก็มีความมั่นคงนะคะ ชีวิตในช่วงนี้นะคะ เหมือนกับว่าจิ๊กซอว์แห่งความร่ำรวยเนี่ยจะค่อยๆประกอบร่างอย่างเป็นระบบนะคะ เรียงตัวอย่างสวยงาม เป็นแผนที่เศรษฐีเลย ที่จะพาคุณไปสู่เส้นทางที่ใหม่ขึ้นนะคะ คุณจะมีโอกาสทางการเงินทุกช่องทางเลย ไม่ใช่แค่ช่องทางเดียวนะคะ รายได้หลักก็จะเติบโตค่ะ รายได้เสริมก็จะพุ่งแรงนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ที่ไม่ได้คาดฝัน หรือว่าอยู่ดีๆเนี่ยลูกค้าเก่าก็กลับมาสร้างยอดขายให้คุณแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะคะ เรียกได้ว่าหายใจเข้าหายใจออกเป็นเงินเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยเฉพาะใครที่เคยเครียดกับเรื่องเงินนะคะ มีปัญหาติดหนี้หรือว่ารายจ่ายมากกว่ารายรับนะคะ หลังจากนี้นะคะ บอกเลยว่าวงล้อโชคลาภค่ะกำลังจะหมุนกลับมาหาคุณแล้วนะคะ ให้เตรียมรับข่าวดีเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องโชคลาภแบบแพ็คคู่ได้เลย มีเกณฑ์จะได้เจอช่องทางใหม่ๆในการทำเงินที่มากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการทำกิจการเสริมนะคะ ขายของออนไลน์ทำคอนเทนต์หรือแม้แต่กระทั่งการเสี่ยงโชคก็คือมีลุ้นจะได้เงินก้อนโตค่ะ สิ่งที่เคยทำพังนะคะ ก็จะเริ่มฟื้นค่ะ ฟางเส้นสุดท้ายจะกลายเป็นสะพานข้ามไปสู่โอกาสทองเลยนะคะ คนที่ทำธุรกิจค่ะเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์แบบชัดเจนเลย อะไรที่เคยนิ่งเอาไว้นะคะ จะกลับมาคึกคัก การเจรจานะคะ มีแนวโน้มที่จะปิดดีลได้อย่างแบบดีเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็น timing ทองคำใครกล้าลุยกล้าลองนะคะ มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่แน่นอน ในด้านโชคลาภนะคะ บอกเลยว่าเฮงไม่ไหวค่ะ ดวงเปิดกว้างอย่างมากเลยนะคะ จะมีเกณฑ์ลาภได้ลาภลอยค่ะ มีเกณฑ์ได้โชคจากตัวเลขความฝันนะคะ เลขทะเบียนของตกหล่นนะคะ หรือแม้กระทั่งจะได้เงินกลับมาแบบไม่ทันตั้งตัว คือใครเคยยืมเงินไว้แล้วคิดว่าเฮ้ยจะไม่ได้คืน มีโอกาสได้คืนแน่นอนนะคะ แล้วยิ่งถ้าเราเป็นคนที่ช่วยคนแล้วไม่หวังผลเนี่ย สิ่งที่เราเคยช่วยเขาไว้เนี่ย มันก็จะกลับมาทำให้แบบเฮ้ยหนุนนำเราให้ปังยิ่งขึ้น เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ4ราศีที่กล่าวมาย้ำอีกทีนะราศีกันย์ราศีเมษราศีพิจิกและราศีธนูนะคะ ช่วงนี้ฟ้าเปิดเตรียมตัวเป็นเศรษฐีได้เลย ใครที่อยากให้คำทำนายเป็นจริงนะคะ ก็อย่าลืมกดน้อมรับคำทำนายกดสาธุรัวๆและที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจดวงดีด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย